หลายคนอาจจะรู้จัก Apple Display แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Apple Display วันนี้ต้องเล่าจะพาทุกคนไปรู้จัก Apple Display กันครับ ศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จอภาพรุ่นแรกของ Apple คือ Apple Monitor ทรี ซึ่งเปิดตัวขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Apple Monitor ทรี เป็นจอภาพแสดงผลแบบ ซี อาร์ ที หลอดรังสีแคโทดแบบขาวดำที่ออกโดย Apple ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้รับการออกแบบสำหรับการใช้งานกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Apple ทู ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์แรกๆของ Apple Monitor ทรี มีจอแสดงผลขนาด สิบสอง นิ้ว ที่มีความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง พิกเซล ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับการแสดงผลในยุคนั้น ใช้สัญญาณวิดีโอแบบอนาล็อก และมีอัตรา refresh อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ จอภาพอยู่ในเคสพลาสติกสีเบจ และมีที่จับในตัวเพื่อการพกพา คุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งของ Monitor ทรี คือความสามารถในการแสดงทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ซึ่งเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างใหม่ในด้านคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในขณะนั้น นอกจากนี้ยังมีการควบคุมความสว่าง ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานปรับการแสดงผลเพื่อการรับชมที่เหมาะสมที่สุด แม้ว่า Monitor ทรี จะถือเป็นจอภาพคุณภาพสูงในช่วงเวลานั้น แต่รุ่นใหม่กว่าก็มีความละเอียดที่สูงกว่า และความสามารถด้านสีที่ดีกว่า อย่างไรก็ตาม Apple มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ยุคแรกเริ่มของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล และช่วยสร้างให้ Apple เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมจอมอนิเตอร์ ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Apple เปิดตัวจอภาพหลายรุ่นในช่วงทศวรรษนี้ รวมถึงจอภาพ Apple Color High Resolution RGB Apple Color High Resolution RGB Monitor เป็นจอภาพสีแบบ ซี อาร์ ที ที่ Apple เปิดตัวในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Macintosh และเป็นหนึ่งในจอภาพสีรุ่นแรก จอภาพแบบ อาร์ จี บี มีความละเอียดสูง มีขนาดหน้าจอแนวทแยงอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว และใช้หลอดรังสีแคโทด ซี อาร์ ที เพื่อแสดงภาพมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล ที่มีอัตรา refresh อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งถือว่ามีความละเอียดสูงมากในขณะนั้น จอแสดงผลยังรองรับได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก สี และมีระยะห่างระหว่างจุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด มิลลิเมตร คุณสมบัติที่เด่นอย่างหนึ่งของจอภาพคือการใช้อินเทอร์เฟซดิจิทัล ซึ่งช่วยให้คุณภาพของภาพดีขึ้น และลดการรบกวน จอภาพยังมีแหล่งจ่ายไฟในตัว และสามารถปรับเอียงมุมได้ แม้ว่าจอภาพ อาร์ จี บี ความละเอียดสูงแบบสีจะเป็นจอภาพคุณภาพสูงในยุคนั้น แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ที่มีความละเอียดสูงกว่า และความสามารถทางด้านสีที่ดีกว่า อย่างไรก็ตามช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับ Apple ในด้านการผลิตจอแสดงผลคุณภาพสูง และเป็นเวทีสำหรับนวัตกรรมคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในอนาคตของบริษัท Apple Multiple Scan สิบสี่ Display เป็นจอภาพ ซี อาร์ ที ออกโดย Apple ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้รับการออกแบบสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Macintosh และเป็นจอภาพ Apple ตัวแรกที่รองรับความละเอียดและอัตรา refresh ที่หลากหลาย จอแสดงผลแบบ Multiple Scan สิบสี่ มีขนาดหน้าจอแนวทะแยงอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว และใช้ ซี อาร์ ที เพื่อแสดงภาพ มีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสอง คูณ หกร้อยยี่สิบสี่ พิกเซล อัตรา refresh อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ รวมถึงความละเอียดและอัตรา refresh ที่รองรับอื่นๆ อีกหลายอย่าง จอแสดงผลยังรองรับสีได้สูงสุดถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี และมีระยะห่างระหว่างจุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด มิลลิเมตร หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ Multiple Scan สิบสี่ Display คือความสามารถในการปรับขนาด และตำแหน่งหน้าจอโดยอัตโนมัติตามสัญญาณ Input นอกจากนี้ยังมีการเคลือบป้องกันแสงสะท้อนที่ช่วยลดแสงสะท้อน และทำให้ดูจอภาพในสภาวะแวดล้อมที่สว่างได้ง่ายขึ้น จอแสดงผลแบบ Multiple Scan สิบสี่ เป็นตัวเลือกยอดนิยมในหมู่ผู้ใช้ Macintosh และช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับ Apple ในด้านการผลิตจอแสดงผลคุณภาพสูง ในที่สุดก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ที่มีความละเอียดที่สูงกว่า และความสามารถในด้านสีที่ดีกว่า แต่ก็เป็นเวทีสำหรับนวัตกรรมเทคโนโลยีจอภาพในอนาคตของ Apple Apple Studio Display คือชุดจอภาพ ซี อาร์ ที ที่ออกโดย Apple ในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จอแสดงผลได้รับการออกแบบสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Macintosh และมีให้เลือกหลายขนาดและความละเอียด Studio Display เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นจอแสดงผลขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสอง คูณ หกร้อยยี่สิบสี่ พิกเซล ใช้ ซี อาร์ ที เพื่อแสดงภาพและรองรับสีได้มากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี จอแสดงผลอยู่ในเคสพลาสติกโปร่งแสงที่มีให้เลือกหลายสี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Apple ได้เปิดตัว Studio Display เวอร์ชันใหม่ที่มีให้เลือกทั้งขนาด สิบห้า นิ้ว และ สิบเจ็ด นิ้ว จอแสดงผลมีหน้าจอที่แบนกว่ารุ่นเดิม นอกจากนี้ยังมีลำโพงในตัว ซึ่งเป็นคุณสมบัติใหม่สำหรับจอภาพของ Apple ในเวลานั้น Apple Studio Display เป็นจอภาพแบบ แอล ซี ดี รุ่นแรกที่ผลิตโดย Apple และโดดเด่นด้วยการออกแบบที่บางเฉียบ และการใช้งานแผงจอภาพแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี แบบ Active Matrix ซึ่งช่วยให้คุณภาพของภาพดีขึ้นกว่าจอภาพรุ่นก่อนหน้า Studio Display มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพัน ยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล และมีอัตราส่วนคอนทราสต์อยู่ที่ สามร้อย ต่อ หนึ่ง รองรับสีนับล้านสี และมีมุมมองภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จอแสดงผลใช้เคสพลาสติกโปร่งแสง คุณสมบัติอย่างหนึ่งของ Studio Display คือคอนเซปต์ความเข้ากันได้แบบ Plug and Play กับคอมพิวเตอร์ Macintosh จอภาพมีอะแดปเตอร์ที่อนุญาตให้เชื่อมต่อกับพอร์ตวิดีโอของคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์หรือการกำหนดค่าเพิ่มเติม Studio Display เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญสำหรับ Apple เนื่องจากช่วยสร้างบริษัทให้เป็นผู้นำในการพัฒนาจอภาพ แอล ซี ดี สำหรับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ในที่สุดจอภาพก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่นใหม่ที่มีความละเอียดที่สูงกว่า และความสามารถทางด้านสีที่ดีกว่า แต่ก็ได้วางรากฐานสำหรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีจอภาพแห่งอนาคตของบริษัท ในช่วงปี สองพัน Cinema Display ได้รับการอัปเกรดด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นและความละเอียดที่สูงขึ้น Apple Cinema Display เป็นชุดจอภาพระดับ High-End ที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด จอภาพนี้ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Macintosh Apple Cinema Display มีหน้าจอแนวทะแยงขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ พิกเซล และเป็นที่รู้จักในด้านความละเอียดของภาพ คุณภาพสูง และการออกแบบที่ทันสมัย ใช้อินเทอร์เฟซวิดีโอดิจิตอล ดี วี ไอ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ และมีการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร พร้อมเคสพลาสติกใสที่เปิดให้เห็นส่วนประกอบภายในของจอแสดงผลในปี สองพันสอง Apple เปิดตัว Cinema Display รุ่นใหม่ที่มีหน้าจอแนวทะแยงขนาด ยี่สิบสาม นิ้ว และความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล จอแสดงผลนี้ใช้สายเคเบิลเพียงเส้นเดียวเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีทั้งสัญญาณวิดีโอ และการจ่ายพลังงานให้กับจอแสดงผล นอกจากนี้ยังมีฮับ ยู เอส บี สอง พอร์ตในตัวและขาตั้งที่ปรับได้ ซึ่งช่วยให้จอแสดงผลเอียงได้ตามมุมมองที่ผู้ใช้ต้องการ ในปี สองพันสี่ Apple เปิดตัว Cinema Display รุ่น ยี่สิบ นิ้ว ที่มีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันห้าสิบ พิกเซล จอแสดงผลนี้ใช้การออกแบบแบบเดียวกับรุ่นที่ ยี่สิบสาม นิ้ว รวมถึงการเชื่อมต่อด้วยสายเคเบิลเพียงเส้นเดียว และขาตั้งแบบปรับได้ ในปี สองพันแปด Apple ได้เปิดตัว Cinema Display รุ่นใหม่ที่มีจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี Backlit จอแสดงผลนี้มีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว และ สามสิบ นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล และ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ตามลำดับ ไมโครโฟนในตัวและลำโพง ในที่สุด Apple Cinema Display ก็ถูกแทนที่ด้วย Apple Thunderbolt Display ในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์และนวัตกรรมจอภาพของ Apple ในปี สองพันสิบเอ็ด Apple ผลิต Apple Thunderbolt Display เป็นจอแสดงผลระดับ High-End ที่ผลิตโดย Apple ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบหก จอภาพนี้ออกแบบมาเพื่อใช้กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Macintosh และเป็นที่รู้จักในด้านความละเอียดของภาพ ให้คุณภาพภาพสูงและการประสานรวมกับระบบนิเวศของ Apple จอแสดงผล Thunderbolt Display มีหน้าจอแนวทะแยงขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล ใช้สาย Thunderbolt เส้นเดียวเพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีทั้งสัญญาณวิดีโอและให้พลังงาน สิ่งนี้ทำให้สายไม่เกะกะ นอกจากนี้ Thunderbolt Display ยังมีกล้อง FaceTime เอช ดี ไมโครโฟน และลำโพงในตัว จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการประชุมทางวิดีโอ และแอปพลิเคชันมัลติมีเดียอื่นๆ นอกจากนี้จอแสดงผลยังมีขั้วต่อแบบ MagSafe ในตัวช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถชาร์จ MacBook Pro หรือ MacBook Air ในขณะที่ใช้จอแสดงผลเป็นจอภาพภายนอกได้ นอกจากนี้ยังมี Hub ยู เอส บี สองถึงสาม พอร์ต ในตัว พอร์ตไฟ วาย แปดร้อย และพอร์ต Gigabit Ethernet ทำให้ง่ายต่อการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆกับจอแสดงผล Thunderbolt Display ออกแบบด้วยอลูมิเนียมแบบเดียวกับ MacBook Pro และ iMac ด้วยตัวเครื่องแบบอลูมิเนียมทำให้เข้ากับการออกแบบของผลิตภัณฑ์ Apple ในช่วงเวลานั้น ในที่สุด Thunderbolt Display ก็หยุดผลิตในปี สองพันสิบหก โดย Apple เสนอการใช้งานของจอแสดงผลของบุคคลที่สาม ที่มีคุณสมบัติคล้ายกันเช่น แอล จี UltraFine ห้า เค Display เพื่อใช้งานกับอุปกรณ์ของ Apple ซึ่งเป็นสาเหตุของการเลิกผลิต อย่างไรก็ตาม Thunderbolt Display ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ใช้ Mac ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีการแสดงผลคุณภาพสูง ในปี สองพันสิบเก้า Apple ได้เปิดตัว Pro Display XDR ซึ่งเป็นจอภาพระดับ High-End ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์ระดับมืออาชีพของ Apple รวมถึง Mac Pro จอแสดงผลเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า และเป็นที่รู้จักในด้านคุณภาพของภาพที่ยอดเยี่ยม และคุณสมบัติขั้นสูง Pro Display XDR มีหน้าจอแนวทะแยงขนาด สามสิบสอง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หก เค หกพันสิบหก คูณ สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ พิกเซล ทำให้เป็นหนึ่งในจอภาพแสดงผลที่มีความละเอียดสูงสุดในตลาด ใช้ระบบเทคโนโลยี Backlight โดยตรง พร้อม แอล ซี ดี ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ดวง เพื่อให้ได้ระดับความสว่างที่ยอดเยี่ยมสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย นิตส์ และอัตราคอนทราสต์อยู่ที่ หนึ่ง ล้านต่อหนึ่ง นอกจากนี้จอแสดงผลยังรองรับช่วงสีที่กว้างรวมถึง พี สาม และ เอช ดี อาร์ ทำให้เหมาะสำหรับแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอ และภาพถ่ายระดับมืออาชีพ หนึ่งในคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของ Pro Display XDR คือระบบระบายความร้อนขั้นสูง ซึ่งช่วยให้จอแสดงผลคงรักษาความสว่างและความแม่นยำของสีไว้ได้ ตลอดระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนาน จอแสดงผลยังมีโหมดอ้างอิงในตัว ซึ่งรับประกันความถูกต้องของสีตรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรมสำหรับการจัดระดับสีและงานหลังการผลิต มีพอร์ต Thunderbolt สาม Pro Display XDR ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงหลักกลศาสตร์ ด้วยขาตั้งแบบปรับได้ที่ช่วยให้เอียงและหมุนหน้าจอแสดงผลได้ตามมุมมองที่ผู้ใช้งานต้องการ และขาตั้งยังช่วยให้ติดจอแสดงผลได้อย่างง่ายดายบนแท่นยึด Pro Display XDR มีจำหน่ายแยกต่างหากจาก Mac Pro และ MacBook Pro และมีราคาสูงโดยมุ่งเป้าไปยังกลุ่มมืออาชีพที่ต้องการเทคโนโลยีจอแสดงผลคุณภาพสูงสำหรับงาน จอแสดงผลนี้ขึ้นชื่อในด้านคุณภาพสูง และเป็นที่นิยมในกลุ่มมืออาชีพ และผู้ใช้งานทั่วไป ในปัจจุบัน Apple ได้ออกหน้าจอรุ่นใหม่บางเฉียบ นั่นคือ Studio Display ขับเคลื่อนด้วยชิป เอ สิบสาม Bionic มีลำโพง หก ตัว พร้อมเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ความละเอียดระดับ ห้า เค อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ พิกเซล ขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความสว่างอยู่ที่ หกร้อย นิต มีเซ็นเซอร์ตรวจวัดแสงโดยรอบเพื่อปรับอุณหภูมิสีของจอภาพ สะท้อนแสงน้อยเพื่อโฟกัสที่มากขึ้น มีกล้อง ultra wide ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมคุณสมบัติที่โดดเด่น Center Stage ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อให้จับตำแหน่งให้ผู้ใช้งานอยู่ตรงกลางเฟรมตลอดเวลา โดยแพนกล้องตามในขณะที่ผู้ใช้งานเคลื่อนที่ไปมาระหว่างการสนทนาทางวิดีโอ มีไมค์สามตัว ระบบเสียง หก ลำโพง พร้อมระบบเสียงตามตำแหน่ง Spatial Audio ฐานที่ตั้งปรับเอียงได้ สามสิบ องศา มาพร้อมพอร์ตเชื่อมต่อทั้งหมด สี่ พอร์ต พอร์ต Thunderbolt สาม หนึ่ง พอร์ต รองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก วัตต์ และพอร์ต ยู เอส บี ซี สาม พอร์ต ที่มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลอยู่ที่ สิบ กิกะบิต per sec สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ มีกระจกกันแสงสะท้อน สอง แบบ ได้แก่กระจกแบบมาตรฐานที่ได้รับการออกแบบเพื่อให้สะท้อนแสงต่ำที่สุด และแบบพิเศษกระจก nano texture ซึ่งจะทำให้เกิดการกระจายของแสงเพื่อช่วยลดแสงสะท้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น มอบคุณภาพสีสันสดใส และเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวประวัติของ Apple Display ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางเราได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ